ครับแล้วก็จะมาลองอีเซกิรุ่นนิยมนะครับ E สามเก้าสาม โอ้โหเราก็คัดสวยๆให้เลยเกรด A คุณภาพเลยนะ เดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับโอ้โหแป๊บเหลืองๆ แป๊บเหลืองๆเลยโอ้โหน็อตไดเหลืองๆนะครับเราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวนะไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้าสบายใจได้ซื้อเครื่องทางร้านเรานี่ ตีนเซินปั๊มน้ำไม่ไหม้น้ำมันก็ไว้บนเฉยๆครับไม่ต้องใช้ติ๊กใช้อะไรไปฟังเสียงเลยครับ ฟังเสียงแน่นๆฟังเสียงแน่นๆ โอ้ตัวนี้ซูซูกิครับเร่งรอบจัดมากสุดยอดเลย โอ้ลมดันครับลมดันเร่งอ่ะโอ้เดี๋ยว เร่งเร่ง โอเคครับ ยาวๆไป ไม่ดันไม่ไอไม่หลวม รุ่นนี้มีสวิตช์ใช้ต่อดับ เวลาดับไม่ต่อก็กดได้ โอ้โหครับดูดิแรงดีดแรงเหวี่ยงสุดยอดแจ๋ว